สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมสู่ห้องนั่งเล่นสารดี
สวัสดีครั บ
special
special มากพี่นิกวันนี้อืม
อืม ใช่ค่ะเพราะเราพาคุณผู้ชมออกมานอกสถานที่และเราอยู่กันที่
บ้านคามิเลียนลาดกระบังจ้าอืม
ว้าวที่นี่มีความพิเศษมาก ๆ ค่ะเพราะเรามีเด็กคนพิเศษอยู่
ใช่ แน่นอนพี่นิกเราจะได้เห็นนะฮะในอีกมิติหนึ่งของการดูแลน้องๆที่นี่ว่าความพิเศษนั้นน่ะสามารถต่อยอดไปเป็นอะไรได้บ้าง
ค่ะ
รวมถึงผลงานต่างๆที่บอกได้เล่ยว่าอึ้งพี่นิกอืม
ใช ใช่ทึ่งมากๆคุณผู้ชม ตลอดทั้งเทปวันนี้นะคะ เราจะได้เห็นสีหน้าความสุขของเด็กๆ รวมถึงการบริหารจัดการของที่นี่ที่มีคุณภาพมากๆเลยทีเดียว
ถูกต้อง ใช่
และผลงานที่ต้องยกนิ้วให้แบบนี้เลย ดังนั้นจิมมี่อย่าเสียเวลา
อยากดูแล้วค่ะพี่นิกไปกันเลยดีกว่าจ้าตามมา
อืม มาค่ะ
สถานสงเคราะห์เด็กบ้านคามิเลียนเพื่อเด็กพิการลาดกระบังตั้งอยู่บริเวณถนนหลวงแพ่งแขวงขุมทองเขตลาดกระบังกรุงเทพ ใช้เวลาเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิเพียง สิบห้า นาทีถือว่าสะดวกสบายอยู่ใจกลางเมืองนี่เองนะครับ โดยบ้านคามิเลียนดูแลเด็กที่อยู่ในสภาวะทุพพลภาพกำพร้าและถูกทอดทิ้งมากว่า สิบสี่ ปีแล้วที่น่าสนใจก็คือวิธีการบำบัดรักษาฟื้นฟู รวมถึงพัฒนาความสามารถของเด็กๆจะพิเศษอย่างไรวันนี้คุณพ่อแห่งบ้านคามิเลียนจะมาให้คำตอบครับ
ครับผมนะที่นี่ก็คือสถานสงเคราะห์เด็กบ้านคาเมเลียนเพื่อเด็กพิการลาดกระบังนะครับหรือเรารู้จักกันในนามของบ้านคาเมเลียนโฮมนะครับผมนะบ้านคาเมเลียนโฮมของเราเนี่ยเราทำงานภายใต้มูลนิธิคณะนักบุญคาเมโลแห่งประเทศไทย นะครับซึ่ง บ้านของเราเนี่ยนะครับเราก็ดูแลเด็กพิเศษนะเด็กที่มีความพิการนะครับส่วนใหญ่จะเป็นพิการทางด้านสมองซะมากกว่านะครับ นะมูลนิธิของเราเนี่ยนะครับไม่ได้มีที่ที่ลาดกระบังที่เดียวเนาะเราก็ยังมีบ้านที่ดูแลสำหรับผู้สูงอายุนะครับผู้ป่วยเอดส์ที่เชื้อ เอช ไอ วี นะครับนะเด็กกำพร้านะครับนะแล้วก็ผู้ป่วยนะครับที่ต้องการ ความช่วยเหลือต่างๆเนี่ยนะครับมูลที่ของเราเนี่ยก็เข้ามาในประเทศไทยเนี่ยตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง นะครับก็ปีนี้ก็ เจ็ดสิบ ปีแล้วนะครับที่ชื่อคาเมเลียนเนี่ยไม่ใช่กิ้งก่านะ นะครับการที่เรียกว่าคาเมเลียนก็คือเรา เหมือนกับที่เราเคยได้ยินคำว่าคริสเตียนใช่ไหม ก็คือคนของพระคริสต์อย่างเนี้ยนะครับ ของเราคาเมเลียนก็คือคนที่ดำเนินจิตารมณ์นะมีอุดมการณ์เหมือนนักบุญคาเมโล ซึ่งนักบุญคาเมโลเนี่ยก็เป็นผู้ตั้งคณะนะครับผู้ตั้งกลุ่มที่ดูแลคนเจ็บคนป่วยเนาะต้นกำเนิดมาจากประเทศอิตาลีนะครับนะแล้วก็ในประเทศไทยเราก็ไปอยู่ที่ไหนแล้วก็ช่วยเหลือคนเจ็บคนป่วยคนยากจนนะครับ มาที่บ้านของเราเนาะ ที่บ้านคาเมเลียนโฮมของเราเนี่ย ตอนนี้เราก็ดูแลเด็กพิเศษทั้งหมด แปดสิบแปด คน นะครับในปัจจุบันเนาะเราก็แบ่งเป็นสามกลุ่มใหญ่ๆนะครับก็คือกลุ่มที่เป็น resident นะครับก็คือเด็กประจำเนี่ยจะเป็นเด็กกำพร้านะครับเด็กกำพร้าที่ถูกทอดทิ้งนะครับนะพ่อแม่ก็เสียชีวิตแล้ว บางคนก็พ่อแม่ติดยาเสพติดบางคนก็พ่อแม่ติดคุกนะครับแล้วก็ไม่มีคนดูแลที่บ้านบางคนก็ได้รับความรุนแรงจากบ้านมาอย่างเนี้ยนะครับก็มีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด คนนะครับที่กินนอนที่นี่นะครับแม้ว่าโควิดจะมาศูนย์เราก็ไม่ได้ปิดนะ
ไม่ได้ปิดแล้วก็ยังต้องดูแล
ครับเพราะว่าใช่เพราะว่าเด็กก็ต้องกินต้องใช้ทุกวันเนาะเขาก็ต้องการคนดูแลเพราะว่าเขามีปัญหาในเรื่องของความพิการในหลายๆด้านนะครับนะเด็กพิเศษที่อยู่ที่เนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีโรคประจำตัว สองสาม โรคขึ้นไป นะครับนะเราก็ต้องดูแลเขาอย่างดีเลยล่ะ นะครับนอกจากนั้นนะครับเราก็ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือเป็นกลุ่ม Day Care นะครับก็คือมาเช้านะแล้วก็เย็นกลับนะครับเพื่อเรานั้นจะได้ช่วยเหลือผู้ปกครองนะครับที่มีครอบครัวที่ยากจนนะครับแล้วก็ไม่มีกำลังที่จะ พาลูกไปโรงพยาบาลต่างๆเนี่ย อีกอย่างหนึ่งก็เมื่อลูกมารับบริการที่นี่พ่อแม่เขาก็สามารถที่จะไปทำงานหาเลี้ยงชีพได้ด้วยนะครับตรงนั้นเด็กประจำเนี่ยเด็กไปกลับเนี่ย day care เนี่ยก็จะมาวันจันทร์ถึงวันศุกร์ นะครับผมนะโดยที่มีเจ้าหน้าที่ที่ดูแลณที่นี่นะครับนอกจากนั้นนะครับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือเป็นกลุ่มที่เราดูแลที่บ้านนะครับเราเรียกว่าเป็นกลุ่ม home care นะแล้วเราก็มีโครงการหนึ่งนะที่ออกไปเยี่ยมตามชุมชนนะครับทุกวันศุกร์ นะครับการบริหารจัดการที่นี่นะครับเราก็มีเจ้าหน้าที่นะครับที่ดูแลในโครงการนี้นะครับทั้งหมด สามสิบแปด คนนะครับที่เป็นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเฉพาะโครงการเด็กที่พูดเป็นโครงการเด็กเพราะว่าเรามีอีกหลายโครงการ <laughs> นะครับนะเรามีโครงการศูนย์อภิบาลมีโครงการที่ดูแลเด็กพิเศษนะครับและตรงนี้ก็ยังเป็นสำนักมูลนิธิด้วยที่เนี่ยนะครับการดูแลเด็กของเราเราก็ให้บริการแบบครอบครัวนะครับนะเด็กๆเขาก็จะเรียกเจ้าหน้าที่ทุกคนว่าเป็นพ่อเป็นแม่ของเขา นะครับนะนอกจากนั้นนะครับที่เนี่ยเราก็แบ่งการบริหารออกเป็นสามฝ่ายด้วยกันใหญ่ๆนะครับก็มีฝ่ายบริการนะครับนอกจากนั้นก็มีฝ่ายบริบาลนะแล้วก็มีฝ่ายการศึกษา นะครับ ครับผมเรื่องถึงโครงการต่างๆเนี่ยเราก็มุ่งไปสู่การพัฒนานะครับศักยภาพของเขานะครับฟื้นฟูของเขานะไม่ว่าจะเป็นการพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็ก
ค่ะ ค่ะ
หรือแม้แต่จะเป็นเรื่องของงาน art therapy นะครับมีศิลปะบำบัดนะครับนะอย่างเสื้อที่ที่ผมใส่เนี่ยนะในตอนนี้เนี่ยก็เป็นผลงานนะครับของของเด็กๆนะจากศิลปะบำบัดความสวยงามนั้นมาจากที่เด็กคนหนึ่ง
ผลงานของ ค่ะ
เวลาที่เขามาใหม่ๆเนี่ย
ค่ะ
นะครับเขาไม่สามารถที่จะขยับร่างกายได้แต่เมื่อผ่านการทำกายภาพแล้วผ่านการดูแลจากเราแล้วเขาสามารถที่จะ มานั่งนิ่งๆและสามารถที่จะขยับร่างกายของเขาที่นี่นะครับเราดูแลแบบองค์รวมนะ
อืม ค่ะ
ครับไม่ได้ดูแลเฉพาะร่างกายอย่างเดียวนะครับทั้งเราดูแลทั้งร่างกายจิตใจสังคมและจิตวิญญาณด้วย
โอ้
เราจะประเมินเคสแต่ละเคสก่อนนะคะว่าเขามีความพิการรุนแรงมากน้อยขนาดไหนอย่างน้องกุญกัญญาเนี่ยถือว่าความพิการก็คือรุนแรงคือถ้าพูดทางภาษาแพทย์ก็คือน้องเป็นแบบ
อืม อืม
quadriplegia ก็คือมีอาการเกร็งแขนขาทั้งสองข้างเลยค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตนเองได้
อืม อื
ต้องมีเจ้าหน้าที่คอยช่วยตลอด
ม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอาบน้ำป้อนข้าวการเปลี่ยนแพมเพิร์สอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ อะฮะอะฮะ
แล้วการเคลื่อนย้ายของเขาบนเบาะเนี้ยคือแทบจะเคลื่อนย้ายไม่ได้เลยค่ะ
อืม ก็คือนอนอยู่ท่าไหนก็ท่านั้นเลยอ
ก็คือนอน ใช่ค่ะ แล้วการกายภาพของเราก็คือ
ืม ค่ะ
เอ่อเราก็จะช่วยในเรื่องของการยืดเหยียดกล้ามเนื้อเพื่อไม่ให้ข้อต่อมันยึดติดเนาะเพราะว่าอย่างเงี้ยคือใช่เขาเขาเกร็งอยู่
อา อ๋ อเพราะว่าเพราะว่าอย่างที่บอกก็คือท่าไหนท่านั้นแล้วเขาก็จะเกร็งอืมจะมีอาการเกร็ง
ใช่เขาเขาเกร็งอยู่อย่างนี้ตลอดยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ
อ๋อโอเคดังนั้นเราต้องพยายามมายืดเหยียด
ใช่ค่ะ ยืดเหยียดเนี่ยค่ะค่อยๆเนี่ยก็แค่เราจับเนี่ยเขาก็จะเริ่มรู้สึกเกร็งแล้วค่ะเกร็งแล้วก็จะค่อยๆยืดเหยียดขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ อะฮะ นี่
ตามข้อต่างๆเลยค่ะอย่างเงี้ยอันนี้ยืดได้สุด
อืมนิกจะช่วยไม่ได้นะคะคุณผู้ชม <laughs> เพราะว่า อาจจะผิดพลาดได้
ประมาณ
ต้องให้คุณปูเท่านั้น <laughs> แล้วถ้าในเคสนี้น้องกัญญาเองเนี่ยคือเอ่อเขาสามารถตอบโต้พูดคุย แบบกับเราได้
เอ่อน้องน้องเข้าใจที่เราพูดหมดทุกอย่างเลยนะคะแต่แค่เขาไม่สามารถที่จะแบบพูดเป็นคำหรือประโยคกับเราได้
อะฮะ อา
แต่เขาสามารถที่จะแบบ
แสดงอารมณ์
อ่าสื่อใช่ค่ะแสดงอารมณ์สื่อสื่อสารกับเราโดยการใช้
อืม
สีหน้าสายตาอย่างเช่นถ้าถ้าใช่ยิ้มอย่างเงี้ยเขาจะเป็นเด็กยิ้มสวยนะคะ
อืม รอยยิ้มอะไรอย่างเงี้ยอา อา
อันนี้ตอนนี้แมสปิดอยู่ก็เลยยังไม่เห็น
ใช่ น่าเสียดายแทนคุณผู้ชมจริงๆ แต่น้องน่ารักมา
<laughs> ดูตาสิคะ
กเวลายิ้มแล้วสวย ใช่ แค่ดูตาก็สวยแล้วค่ะ เอออ่าไหนลองดูซิไหนเราเราจะกายภาพยังไง
นี่
ไหนคุณปูลองทำสิคะ
เราก็จะนะคะ ปึ๊บข้อแขนเนี่ยนี่เกร็งมากเลยนะคะ
อืม
ดูดิอยู่เฉยๆเนี่ย
อืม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 
ถ้าอยู่เฉยๆนะเราก็จะพยายามดัดข้อเท้าข้อมือ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> กระโดดขึ้นมาก็คือจับ
ในทุกจุดที่เป็นข้อเราต้องทำหมดเลย
ใช่ค่ะอย่างเงี้ย นอกจากอีกไอ้ดัดเราก็จะมีพวกอุปกรณ์เสริมก็เป็น hand splint นะคะดัดไว้อย่างเงี้ยค่ะเพื่อไม่ให้เขามัน
อ๋ออ๋อ
ไม่ให้เขาติดนะคะเนี่ยดัดได้อยู่นะคะ
โอเค อ่าฮะอ่าฮะ
เนี้ยก็ถือว่ายังไม่ติดนะคะเนี่ย
อ่าฮะ
ก็ยังสามารถดัดให้ได้ตรงอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
ถ้าถ้าเขารู้สึกเจ็บนี่เขาจะยังไงคะก็จะตอบโต้ <laughs> จริงป่ะ
สีหน้าจะออกเลย ถ้าเจ็บอันนี้ยังไม่เจ็บยังยิ้มอยู่
อ่า อันนี้ไม่เจ็บอ๋อโอเค
อะไรเงี้ย
อ่า
ถ้าเจ็บนี่คือสีหน้าออกเลยก็จะเอออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ปก อ่า อ่าอ่าโอเคโอเคเราก็จะรู้แหละว่าเขาเจ็บใช่ไหมคะ
อันนี้เจ็บไหมคะเจ็บไหม น่ะไม่เจ็บค่ะ
อ่าเอาไม่เจ็บโอเคยังสบายสบายแล้วปกติที่นี่มีมีนักกายภาพกี่ท่านนะคะ
สบาย มีนักกายภาพหนึ่งท่านค่ะ
อ๋อแล้วที่เหลือก็คือเป็นพี่เลี้ยงผู้ช่วยอ๋อ
ก็จะเป็นผู้ช่วยใช่ค่ะ ก็จะ เออก็จะมีผู้ช่วยสองคนก็คือมีน้องปีเตอร์
อืม อืมฮัลโหลสวัสดี่ค่ะ
นี
อ่าน้องวีเตอร์
เขาเป็นดาวน์ซินโดรมก็สามารถช่วยทำกายภาพง่ายๆได้ใช่ค่ะ
จริงมาก ว้าวพิเศษมาก แล้วดูคือคือนอกจากจะกายภาพแล้วคือเขายังแบบเป็นเพื่อนคุยเข้าใจกับกับผู้ป่วยของเขาด้วยแบบเนี้ยกับน้องๆ
ใช่ใช่ค่ะ กับน้องๆอ่ะเด็กเขาก็จะชอบเออปีเตอร์ชอบเล่นพี่ปีเตอร์มาแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อ จริงมาก <laughs> มันเป็นดาราเลยเหมือนกันนะเนี่ยอ๋อ
ค่ะแล้วก็จะมีน้องเพลงอีกคนนึงค่ะน้องผู้หญิง
ค่ะน้องเพลงอ๋อ
อันนี้ก็คือมีความพิการทางด้านสายตา
อ๋อ
น้องก็สามารถเดินได้ทั่วได้หมดเลยค่ะโดยที่
จริงมาก
<laughs> โดยที่ไม่ต้องใช้ไม้แบบอันนี้เลยค่ะ
แล้ว แล้วยังสามารถกายภาพได้อีกสุดยอดมาก
ใช่ค่ะ ก็จะสอนในท่าง่ายๆอย่างนี้ค่ะยืดเหยียดง่ายๆอย่างเงี้ยเขาก็สามารถทำได้
อืม อ๋อ โอเค
เจ็บไหมคะไม่เจ็บ
เขาก็ดูเพลิดเพลินอยู่นะอ่าดูเพลิดเพลินอยู่นะ
<laughs> บางคนเกร็งเยอะก็ทำให้พวก ข้อสะโพกเคลื่อนเนี่ยค่ะ เราก็ต้องไปปรึกษาหมอระบบกระดูกและข้อ
โอ้โห
บางคนก็ต้องได้รับการผ่าตัดเพื่อที่จะเอาข้อสะโพกเข้า
โอ้โห โอ้
เด็กคนหนึ่งนั่นคือไม่ได้เฉพาะกายภาพอย่างเดียวนะคะ
ยตายแล้ว ใช่ใช่เหมือนแบบซ้ำซ้อ่น
ใช บางคน
คือเป็นพิเศษจริง
คือแบบคืออย่างสมมติว่ามันมันยึดมากๆใช่ไหมเราต้องได้สะกิดเส้น
ๆอืม อืม
อะไรเงี้ยเพื่อให้เส้นมันคลายออกมาอย่างเงี้ย
คลายตัวอืม
สวัสดีจ้า แล้วตอนนี้นะฮะก็มาสู่ช่วงการประลองศิลปะกันนะฮะกับน้องๆบ้านคามิเลียนคุณผู้ชม วันนี้จิมอยู่กับน้องหมวยฮะ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ สวัสดีครับ โอ้โหวันนี้ต้องบอกว่าจะมาเริ่มระบายสีกัน อยากให้ทุกคนมาดูกันว่าระหว่างจิมมี่กับน้องหมวย ใครจะระบายสีออกมาแล้วก็ได้รับการโหวตแล้วก็เป็นผู้ชนะ เริ่มเลยดีกว่า ไป แหมอันนี้คือพี่ต่อให้นะเนี่ยหืม
ค่ะ
ระบายระบายมาประมาณนานหรือยังจ๊ะ
นานแล้วค่ะ
โอ้โห โอเค อ่ะ คุยตอบพี่ได้ไปได้เรื่อยๆเลยนะ เดี๋ยวพี่จะได้นำไปก่อน ปกติแล้วมีภาพวาดอันไหนที่น้องหมวยชอบเป็นพิเศษไหม ชอบวาดรูปอะไร
ชอบรูปวาดรูปดอกไม้ค่ะ
วาดรูปดอกไม้ อืม เคยวาดสีน้ำไหมครับ
เคยค่ะ
เก่งจังเลยอ่ะ พี่ทำมาก็คือเคยวาดแต่สีเทียนตลอด เทียนพรรษาจ้ะไม่ <laughs> ในระหว่างที่เรากำลังหลอกล่อให้น้องคุยกับเรานะฮะ เราก็ไปถึงครึ่งทางแล้วคุณผู้ชมนะฮะ โอ้ยสวยจังเลย ขอลอกเลียนแบบบ้างได้ไหมอ่ะ สีชมพูเหรอ
ได้ค่ะ
ปกติใช้เวลานานไหมครับภาพนี้
ก็นานอยู่ค่ะ
นาน นานในที่นี้ก็คือมองนาฬิกาอีกทีก็คือสี่ทุ่ม
ใช่
<laughs> พี่ล้อเล่นอ่ะระบายต่อเดี๋ยวไม่เสร็จ จริงๆแล้วพี่หลอกหลอกให้เราตอบนะ เพราะว่าพี่จะได้ระบายให้ทัน เอาจริงหลายคนคิดว่าการระบายสีแบบนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ง่าย จะบอกว่าไม่ง่ายเลยนะสำหรับคนที่ชอบงานศิลปะอยากให้ลองหามา เพราะว่าช่วยในด้านของความใจเย็น ใจเย็นจริงหรือเปล่า ไม่ทำละ พี่ไม่ทำละ <laughs> หยอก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 เราใส่หลายสีได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
โอเค งั้นถ้ายังไงเดี๋ยวระบายเสร็จแล้วเดี๋ยวเราลองไปตัดสินกันดีกว่าคุณผู้ชมว่าใครจะเป็นผู้ชนะ เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมตอนนี้ผ่านไปประมาณ สาม วันแล้วนะฮะกว่าจะวาดงานศิลปะนี้เสร็จ และแล้วผลงานก็ออกมาแล้วบอกเลยว่าตั้งใจมากขออนุญาตโชว์ผลงานนิดนึงจ้ะทาดาโอ้โหเอาจริงๆดูก็รู้ว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะไม่ตัดสินกันด้วยแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะวันนี้จะให้น้องๆมาช่วยกันตัดสินดีกว่าน้องหมวยว่าเขาจะชอบผลงานของใคร พี่บอกเลยว่าถ้าพี่แพ้พี่ยอมเอานมข้นมาราดทีมงานนะคะแทนอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะอ่าเริ่มกันที่ภาพนี้ก่อนดีกว่านับนับคะแนนให้หน่อยจ้าไหนไหนยกยกมือสูงๆเลยหนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดพี่นิกแปดได้ไหมเป็นทั้งหมดสิบภาพนี้ได้ไปสิบคะแนนคุณผู้ชมนะฮะเย้โอเคอ่ะอีกภาพหนึ่งภาพนี้อ่ะขอขอคะแนนภาพนี้หน่อยฮะหุยคนยกกันพึบพับเลยโอเคโอ้ยกแล้วยกอีก
ค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ
เอาเอาคนที่ยังไม่ได้ยกมือนะฮะอ่ะอ่ะใครใครชอบภาพนี้ยกมือ พี่นิกน่าจะโดนนมข้นแล้วล่ะฮะนะคะนี่โอเคหนึ่งสองน้องด้วยใช่ไหมครับสามไปในด้านของสามคะแนนคุณผู้ชม ฉะนั้นนะขออนุญาตสลับผลงานกลับนะฮะอันนี้เป็นของน้องหมวยคุณผู้ชมได้สิบคะแนนส่วนของจิมมี่ได้สามคะแนนนะฮะก็ขออนุญาตนะฮะมอบมงให้กับน้องหมวยไปเลยวันนี้มงให้ทีมงานเตรียมโดนนมข้นได้เลย เอาละฮะวันนี้คุณผู้ชมจะพามาดูผลงานศิลปะของน้องๆที่เรียกได้ว่าสวยมากสวยกว่าที่จิมวาดเองอีกนะฮะวันนี้ครูกุ้งฮะจะพามาดูผลงานเด็กๆของบ้านคามิเลียนกันจะพามาดูว่าสวยมากๆนี่ฮะดูได้เลยสวัสดีครูกุ้งนะครับสวัสดีครับอยากให้ช่วยแบบว่าบอกนิดนึงว่าน้องๆแต่ละคนที่สร้างผลงานเนี่ยเขามีเทคนิคยังไงบ้างหรือเราสอนเขายังไงบ้าง
สวัสดีค่ะ อา เด็ก ๆแต่ละคนนะคะ
อืม
เขา เขาเรียกว่ามีพรสวรรค์อยู่ในตัวเขาอยู่แล้วแค่วันหนึ่งเราบอกว่า
อ่า ฮะ
อา ลูกวันนี้ความรู้สึกของหนูเป็นยังไงอาลองจินตนาการออกมาผ่านภาพให้คุณครูดูซิ
ฮะ อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
จินตนาการอืม
น้องก็จะจินตนาการออกมาประมาณนี้ ตามผลงานนี้เลย
อ่าเดี๋ยวให้กุ้งพาเดิน
อา
ดูเลยดีกว่า อันนี้เป็นแบบผีเสื้อเขาก็วาดขึ้นมาเองจินตนาการเรากำหนดให้เขาไหมฮะว่าวันนี้ต้องวาดรูปอะไรไม่ได้บอก
ได้ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ อา ไม่ได้บอกค่ะ จะให้น้อง
อืม
เขาเรียกว่าจินตนาการออกมาเลยว่า วันนี้
ฮะ
หนูอยากวาดอะไรลูก อยากทำอะไรลูกอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม ครับ
น้องก็จะ
อันนี้คือการใช้สีเขาเลือกด้วยตัวเขาเองทั้งหมด
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สวยมาก
สีน้อง ๆก็จะ
ทางด้านนั้นไม่ว่าจะเป็นงานปั้นครูกุ้งทุกอย่างคือน้องทำออกมาเองหมดนะคุณผู้ชมบางทีเราปั้นออกมาเนี่ยงูยังกลายเป็นปลาไหลได้เลยนะฮะ
ใช่ค่ะ <chuckles>
อันนี้ก็คือเป็นสินค้า
ใช่ค่ะต่อยอดต่อยอด
นี่อย่าบอกนะครูกุ้งว่าเป็นฝีมือน้องๆ
ใช่ค่ะ ฝีมือน้อง ๆ จาก Chameleon ค่ะ
นี่คือการต่อยอดคุณผู้ชมนี่คือการวาดออกมาแล้วต่อยอดกลายมาเป็นสินค้าที่สามารถสร้างรายได้ให้ได้ใครจะไปรู้ว่าวันหนึ่งน้องๆเนี่ยสรรรังสรรค์งานศิลปะออกมาจนได้มาอยู่บนเสื้อแบบนี้คุณผู้ชมและมันมีมูลค่ามีมูลค่าอย่างเดียวไม่พอคุณผู้ชมนี่ยังสามารถแบบต่อยอดได้อีกอ่ะอันนี้ครูกุ้งปกติแล้วคนที่มาซื้อกลุ่มเป้าหมายเนี่ยเป็นใครฮะ
ส่วนมากจะเป็นแขกค่ะที่ walk in เข้ามา
อืม
เข้ามาบริจาคของบ้าง เข้ามาเลี้ยงอาหารกลางวันบ้างค่ะ
อยากแอบถามนิดนึงว่าแบบว่าเคยเคยแบบมีการได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะได้มูลค่าของเสื้อตัวเนี้ยแบบสูงกว่าราคาขายไหม
อา ก็มีค่ะใช่ค่ะมีการประมูล
มีด้วยเช่นเดียวกันโอ้โหคุณผู้ชมดีจังเลยจริงๆดีใจแทนน้องๆที่นี่ด้วยนะนะฮะอย่างเช่นผลงานงานปั้นพวกนี้จะบอกว่าน้องๆตั้งใจทำออกมาสวยมากไม่ว่าจะเป็นในด้านของเครื่องครัวใช่ไหมอันนี้เป็นเครื่องครัวอันนี้เป็นเหมือนแบบถ้วยโหโอชามทั้งหลาย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มี จะบอกว่าคุณผู้ชมอันเนี้ยชอบมาก
อ่า
ตอนเด็กเคยปั้นเป็นวิถีชีวิตนะฮะอันนี้เราเห็นเป็นเหมือนคนนั่งอยู่ใช่ไหมนั่งล้อมรอบกองไฟ
ใช่ค่ะ
มีบ้านนะฮะมีคน
มีวัวมีควายด้วยนะคะใช่
จริงๆอันนี้ปกติถ้าจิมปั้นตอนเรียนอยู่ก็คือจะไม่ได้แบบนี้
ค่ะ
ก็คือจะเป็นเหมือนเป็นก้อนๆกลมๆทั่วไป
<laughs>
แล้วก็ที่ชอบมากเลยก็คือตัวนี้
ค่ะ อ่า
นี่เป็นงานศิลปะอีกอย่างหนึ่งที่ใช้อุปกรณ์ในการจุดสร้างลายขึ้นมาใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
น้องๆที่ทำบอกได้ไหมพี่กุ้งว่าเขาเป็น อ่า ปกติไหมหรือว่ามีความพิการด้านไหนไหมฮะ
อ่า น้องที่ทำนี่ก็จะเป็นน้องพิการด้านร่างกาย
พิการด้านร่างกายคุณผู้ชม
อ่า
แต่ทำออกมาได้ละเอียดขนาดเนี้ย
ใช่ค่ะ
จะบอกว่าสวยมาก และไม่แน่นะฮะตัวนี้จิมอาจจะขอกลับบ้านไปด้วยนะฮะสวยมากจริง ๆ และผลงานที่ภาคภูมิใจของน้องๆที่เนี่ยฮะอยากให้คุณกุ้งพาไปดูหน่อยอืม
อ่า ได้ค่ะเดี๋ยวตามมาเลยนะคะผลงานที่ภาคภูมิใจก็จะเป็น
โอ้โห
รูปนี้ค่ะ รูปในหลวง
รูปในหลวงรัชกาลที่ เก้า ของเราคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
นี่น้องๆขึ้นโครงขึ้นมาเองมีแบบอะไรยังไงไหมฮะ
ใช่ค่ะ ก็ก็จะมีคุณครูขึ้นโครงให้แล้วน้องๆก็จะมาช่วยกันแต่งเติมใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อมาลงสี ซึ่งภาพนี้เคยมีการเปิดประมูลอะไรอย่างนี้ไหมฮะ หรือว่าตั้งใจจะเอาไว้โชว์อย่างเดียวเลย
ก็ภาพนี้ตั้งใจเอาไว้โชว์ค่ะเพื่อที่จะระลึกถึงท่าน
เอาไว้โชว์นะฮะเรียกได้ว่ามีอืม มีคุณค่าทางจิตใจมาก ๆเลยนะฮะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
แล้วก็น้องๆที่วาดอันนี้ใช้ทั้งหมดกี่คนนะฮะครูกุ้ง
น้องๆที่วาดนี้จะเป็นน้องกลุ่มเด็กโตค่ะประมาณ
เด็กโตอืม
ห้าหกคนเลยค่ะ
ใช้เวลานานไหมครับ
ประมาณหนึ่งเดือนได้ค่ะ
หนึ่งเดือนออกมาแบบนี้คุณผู้ชมจะบอกว่าโอ้โห
ใช่ค่ะ
สวยมากล้ำเกินแบบว่าอย่างจิมมี่เนี่ย เอาจริงๆต้องสารภาพว่าวาดไม่ได้ขนาดนี้แน่นอน นี่คือความพิเศษคุณผู้ชมของน้องๆของบ้านคามิเลียนทำให้ผลงานอันเนี้ยออกมานะคุณกุ้งที่เป็นแบบเหมือนทำให้เราได้ต่อยอดในอนาคตได้ใช่ไหมแล้วก็ทำให้เหมือนสร้างรายได้ได้ด้วยบางทีเด็กน้องๆเนี่ยต่อไปอาจจะมีอาชีพของเขา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ใช
ซึ่ง่ถือว่าดีมากๆ อันเนี้ยขอเนี่ยยกนิ้วให้น้องๆเลยจ้า
แม้แต่ในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราก็ได้ ได้คิดโครงการ
อือหือ
ต่างๆด้วยนะครับที่จะ
ค่ะ
ที่จะทำให้ศูนย์ของเราเนี่ยสามารถอยู่ได้นะครับด้วยปัจจัยของเศรษฐกิจนะ
ค่ะ
เราก็มีโครงการเกษตรอินทรีย์นะ
อืม
นะครับเนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ย
ค่ะ
นะครับนะเขาก็ต้องมีครอบครัวที่ต้องเลี้ยงนะ
ค่ะ
เอ อนะเด็กๆก็ต้องกินต้องอยู่นะ
ถูก
เออแล้วคนนี้ผู้บริจาค
ค่ะ
ก็ลำบากเหมือนกัน
ก็อาจจะต้องดูแลตัวเองก่อนในช่วงนี้ค่ะ
อ่าใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้มีโครงการเกษตรอินทรีย์
อ๋อ
นะครับนะขึ้นนะครับโดยที่ เป็นเป็นเกษตรเชิงเทอราปีด้วยนะครับก็คือให้เจ้าหน้าที่และเด็กๆเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
นะได้ทำสวนร่วมกัน
อืม
นะครับแต่ละคนก็จะมีหน้าที่รับผิดชอบในแต่ละแปลงของเขา นะครับถ้ามีเวลาเดี๋ยวก็ไปดูนะ
ค่ะค่ะ
ตรงนี้นะครับนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็ได้รับอาหารที่ปลอดภัยด้วยเป็นการพึ่งพาตัวเองได้มากขึ้น
ค่ะ และยั่งยืนด้วย
นะครับ และยั่งยืนด้วย
ค่ะ
นะครับในส่วนนี้นอกจากนั้นอีกโครงการหนึ่งนะครับนะที่เราทำในช่วงโควิดนั้นนะนะครับก็มีโครงการชื่อว่าโครงการเหลือหนูขอ
อ๋อ ยังไงคะ
อ่า นะครับโครงการนี้ก็คือเรารับบริจาค ของเก่าก็คือเสื้อผ้า
อ๋อ
รองเท้ากระเป๋า
ค่ะ
หรืออะไรที่เราไม่ใช้แล้วนะครับอาจจะเป็นของเก่าของเรา
อะฮะ ค่ะ
นะครับแต่ว่าอาจจะเป็นของใหม่สำหรับเด็กๆที่อยู่ที่นี่
ๆ ๆ คือ คือไม่ใช่ว่าคุณจะต้องไปหาซื้อสิ่งใหม่ ๆ ต่าง ๆ เหล่านั้นมาให้เรา
ถูกต้อง
แต่เอาเป็นว่าช่วงเนี้ยอยู่บ้าน
ใช่
จัดบ้านอะไรต่าง
ใช่ ใช่
ๆ แล้วมีของที่คุณอาจจะยังไม่ได้ใช้
ครับ
หรือว่าแบบใช้แล้วแต่มันด
ใช้แล้วก็ได้ใช้แล้วอ่าครับผมอย่างนั้น
ี อาสามารถที่จะเอามาบริจาคได้
เรารับทุกอย่างเลยนะครับในส่วนนี้อะไรที่ใช้ได้เราก็ให้เด็กเราใช้ก่อน
ค่ะ
นะครับผมนะแต่คนที่บริจาคมาส่วนใหญ่ก็เขาบริจาคของดีมาให้อยู่นะ
ใช่
ครับผมนั่นแหละเขาก็ให้ของดีเนี่ยนะเราก็
ค่ะ
อันไหนที่มันมีเยอะใช่ไหมเราก็เอาเข้าห้องปันบุญต่อ
อ๋อก็จะแปลงเป็นปัจจัยเงินเพื่อจะใช้ในโครงการ
นะครับนะโดยที่เราก็ส่ง ใช่ ใช่เราก็ส่งเสริมอาชีพให้กับเด็กที่อยู่ที่นี่ด้วยนะเด็กที่โตที่นี่เขาก็สามารถที่จะมีอาชีพตรงนี้ด้วยนะครับแล้วเงินที่ได้มาจากการขายของมือสอง
อืม ค่ะ
จากการบริจาคของเราเนี่ยนะครับก็เปลี่ยนมาเป็นค่าอาหาร
อะฮะ อืม
ค่าน้ำค่าไฟค่าเด็กที่ไปโรงพยาบาลอย่างนี้ก็สามารถได้จะช่วยเซฟต้นทุนของเราได้ด้วยในส่วนนี้นะก็ฝากถึงพี่น้องนะครับนะที่มีจัดบ้านแล้วรู้สึกว่าอะไรที่มันมีเยอะเกินไปนะครับไม่รู้จะเอาไปที่ไหนก็ส่งมาที่บ้านคาเมเลียนลาดกระบัง
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับผมก็ยินดีนะครับในส่วนนี้นะมันก็เป็นโอกาสที่เราได้มานั่งคิดนะต้องทำให้วิกฤตนั้น นะครับนะผ่านไป
ใช่
นะครับอยู่ที่มุมมองนะในการใช้ชีวิตของเราก็ไม่อยากให้เครียดเกินไปนะ
ใช่
ในช่วงเวลาที่สถานการณ์โควิดเนี่ยทุกคนก็ลำบากหมดนั่นแหละแต่เราก็หยุดไม่ได้
ใช่ค่ะ
นะครับนะโดยเฉพาะเด็กๆพิเศษที่อยู่กับเราเนี่ยนะ เขาก็ต้องกินต้องใช้
อืม
นะครับเขาก็ต้องดำเนินชีวิตเราก็ต้องดูแลอย่างดีนั่นแหละครับ ก็ที่บ้านคาเมเลียนโฮมของเราเนี่ยนะครับนะ เราก็ยินดีต้อนรับนะครับผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านเลยนะครับนะเราก็มีโครงการหลายๆโครงการนะครับที่ พี่น้องสามารถที่จะ ช่วยเหลือได้นะครับตามกำลังของท่านนะครับนะไม่ว่าจะเป็นมาเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กๆก็ได้นะครับในโอกาสวันคล้ายวันเกิดนะครับนะหรือวันสำคัญสำคัญของชีวิตนะครับหรือมาเป็นอาสาสมัครก็ได้นะครับหรือโครงการเหลือหนูขอที่พูดไป นะครับนะหรือนะครับนะในปีนี้นะครับเราก็จะมีอีกโครงการหนึ่งที่เป็นโครงการที่เร่งด่วนอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าเรา มีโครงการที่จะทอดผ้าป่าสามัคคีนะครับเพื่อระดมทุนสำหรับการจัดซื้อรถตู้ใหม่นะครับที่จะรับส่ง เด็กๆที่อยู่บริเวณลาดกระบังอ่อนนุชประเวศนะครับบริเวณรอบๆเนี่ยเขตลาดกระบังของเราเนี่ยให้มารับบริการที่นี่ที่นี่ให้การบริการฟรีทั้งหมดนะครับผมโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ค่ะ
กิจการต่างๆที่ดำเนินไปได้นะครับก็ด้วยแรงศรัทธาของพวกเราทุกคนนี่แหละนะครับนะก็ฝากไว้ว่าที่นี่นะครับก็คือเป็นบ้านของพวกเราทุกคนนั่นแหละนะครับผมถือว่าที่นี่เป็นบ้านของพวกเราทุกคนนะเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นมาจากการบริจาคของทุกคน เราที่อยู่ที่นี่นะครับเราก็เป็นสะพานบุญนะครับเป็นผู้ที่ที่จะดูแลนะครับให้เจริญงอกงามเติบโตโดยที่ นะมุ่งไปที่การพัฒนาศักยภาพฟื้นฟูศักยภาพของเด็กๆที่อยู่ที่นี่ให้เขามีความสุขตามศักยภาพของเขา นะครับมีคำพูดหนึ่งเขาบอกว่าเราไม่ได้ต้องการความสงสารนะแต่ว่าขอเพียงแค่ได้มีที่ยืนในสังคมแค่นั้นเอง ครับ
แม้คนเราจะเกิดมามีต้นทุนไม่เท่ากัน แต่ควรได้รับการปฏิบัติต่อกันอย่างเท่าเทียม เหมือนน้องๆที่บ้านคามิเลียนแห่งนี้ ห้องนั่งเล่นสารดีขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจ ผลักดันให้น้องๆที่แสนพิเศษเหล่านี้ เติบโตอย่างมีคุณภาพ และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขนะครับ พี เอส ไอ สารดี ช่องสารคดีมีชีวิต